สวัสดีครับ ผม ANUCHIT GAMER นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นเรียวมะให้เพื่อนๆดูกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ รอดูกันในตัวเกมเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับเกมนี้นะ เอาละครับ ก็เข้ามาอยู่กันในตัวเกมแล้วนะครับทุกคน ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเกมนี้นะครับ ก็เป็นเรียวมะโรมมิ่งนะครับ เกมนี้นะครับ ในเกมที่70 ดาวนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะตึงเลยทีเดียวนะครับ เกมนี้นะ โอ้โห โดนต่อยหนึ่งที ก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับที่ผมห่างหายไปนานนะครับ ก็ให้เวลาตัวเองได้สักพักแล้วแหละ เราก็จะกลับมาถูกการทำคลิปของเราต่อนะครับทุกคน โอเค ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเค เอามังกรเล็กไปก่อนนะครับ ถือว่าคุ้มแล้วนะ ได้มังกรเล็กเนี่ย คือแบบเป็นตัวตัดสินในช่วงต้นเกมเลยว่า offlane ใครจะเวล4ก่อนนะครับ ก็ต้องเป็น offlane เราอยู่แล้วนะ เพราะว่าได้มังกรเล็กนะครับ ยังไงซิ แทงไป โอ้ โดนต่อยมา และตัวนี้มันเอาจัดเลยนะ ก็จะเอา เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ จบล่างนะเพื่อน โอเค เวเลสยังไง มาดิ ไม่ได้กลัวนะ เวเลสไม่ได้กลัว เดี๋ยวก็ดูเชิงไปก่อนนะครับทุกคน มันไปไหนหมดแล้วอะ ยังไงได้ปะ ไม่ได้ นึกว่าได้นะ เราก็พยายามโซนให้เพื่อนไปก่อนนะครับ ตอนนี้นะ ยังไม่มีอะไรมากนะครับ เฮ้ย คิวเลนมันไปโผล่ล่างได้ไง เอาหายตัวมาแทง ยังไงนี่ ไปไหนละ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ นี่ไง เอาหน่อยเพื่อน มันจะได้มังกรแล้วก็เข้าไปสไลด์ มันฟิกไปแล้วนะครับ ปล่อยเข้าไปนะ น่าจะได้เวเลสนะ แทง โอเค สวยครับ ได้เวเลสมา1ตัวก็ ดีนะครับ เดี๋ยวเราขอตัวกลับไปรีก่อนนะครับ ช็อตนี้นะ ไม่รู้ว่านาคอสจะได้หรือเปล่านะ น่าจะได้แหละ มาถึงขั้นนี้แล้ว ถ้าไม่ได้คือแบบโดนล้านมังกรแน่ ก็จะขึ้นเป็นทางด้านโซนิกบูทนะครับ เกมนี้นะ เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เกมนี้ เอาได้นะ เดี๋ยวรอโอเมนมันโผล่มา แต่มันน่าจะรู้แหละ เอาโผล่ไปอย่างนั้นมันก็รู้สิเพื่อน เอาไงดีล่ะ ทีนี้ได้ปะ ไม่น่าจะได้ครับ ปล่อยเขาไปก่อนนะครับ โอ้ โดนดัก แย่ละ ฟิกเกอร์แล้ว มาแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว โคตรอันตราย เดี๋ยวกลับไปรีก่อนนะ อันตรายจัดเลยตอนนี้ เดี๋ยวไปช่วยไวโอเลตก่อนนะครับ น่าจะได้อยู่มั้ง น่าจะได้ป้อมล่างนะครับ โอเค ตีได้ป่ะเวเลสมันมาแล้วอ่ะ เอาหน่อย เอาหน่อยเพื่อน เอาได้นะ เอาจริง เอาบูได้มา อีกสักนิดน่ะ นี่ไงแทงไปไม่โดน โอ้ มันไปแล้วว่ะ ปล่อยเขาไปนะครับ โอเค เอาอะไรได้ก็เอานะครับ เอาไปก่อนนะ โอเมนมันก็กะจะเอาเราอย่างเดียวเลย ไอ้นี่ เดี๋ยวเจอกัน นี่ไง ได้ปะ โป๊กทีนึง เกือบตายอ่ะ บอกเลย เราสู้โอเมนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพยายามเล่นเชิงกับเขานะโอเมน อันตราย อันตราย เราไม่สามารถสู้ตรงๆได้นะครับ แต่เราเนี่ยสามารถถ่วงเวลาได้นะ มันสามารถถ่วงเวลาได้นะ โอเค ก็ได้อยู่ ก็ไม่ได้อะไรมากนะ มาดิ เอาเปล่า เวเลสตัวนี้มันโยนหรือเปล่านี่ ตายหลายตัวแล้วนะเวเลสตัวนี้ ลาวิวเสียฟิก แรดยังไงแรด จะเอา น่าจะได้ป้อมบนนะครับ easy easy ได้ป้อมบน เราขอตัวกลับไปรีก่อนนะ เก็บได้ไป2ตัวเลย ถือว่า ค่อนข้างที่จะคุ้มนะ ตอนนี้ เพื่อนออกมาได้ปะ เราพยายามรับฉี่นะครับ อยู่ข้างหลังนะ น่าจะรับได้นะครับ เดี๋ยวโซนๆไว้ให้เพื่อนนะครับ เอาเกินเล่นหรือเกินพวกนี้ ตัน2 สยองขวัญ เอาดิ แทงให้ด้วย หนีไม่รอด สวยครับ เก็บ3 ตายไป3ตัวเลยนะครับ ต้องใช้เวลาขึ้นบ้าน ไปไหนแทงโดนอยู่นั้นน่ะ เจ็บหนักอยู่นะ เอาป้อมล่างได้ปะ ตีป้อมล่าง ตีป้อมล่าง สวยครับ สวย ทำดี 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 อัดแทง สวย ตายเลยครับ ช็อตนี้ ขึ้นบ้านได้ จบเกมไวปะเนี่ย มาดิ รอแทงให้อยู่ พยายามกัก skill 1ไว้นะครับ เล่นเดี๋ยวมานะ เพราะว่ามันจำเป็นมากๆเลยนะครับ skill 1เนี่ย ถ้ามี skill 1เราก็สามารถเล่นเชิงได้นะครับ เชิงแบบตึงเปรี้ยนะครับ เอาบูได้ปะ เราตีป้อมกลางให้ ไม่มีใครเอาบูก็เสียดายแย่ดิ อย่าทิ้งให้มันเอาแล้วกัน เดี๋ยวผมจิกเลยแล้วกันนะครับ ผมจิกกันเลย ตอนนี้คือสกอร์เดินมาดีมากเลยนะ สกอร์แบบ assist ไป9นะครับ โคตรตึงอ่ะ เวเลสไม่กลัวเนาะ เราไม่กลัวนายเนาะ ตามมาดิ เอ้า โดนตัน เราไม่ตายเหมือนเดิมครับ เราน่าจะไหว ฟิกเลยครับ เยอะๆ เอาดิ ตายนะครับ เวเลสตัวนี้ หลบเวนอมตึงๆ เรียวมะ สไลด์หลบเวนอม โคตรตึงอ่ะ โอเค รีเลือดก่อนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวตามไป เดี๋ยวตามไปเพื่อนๆ ใจเย็นๆ สวย พยายามบีบป้อมเข้าไปเรื่อยๆนะครับ โอเมน ไม่ต้องกลับบ้าน มาเล่นกับเรามา เอาให้จับเลยเต็มที่ <laughs> เต็มที่นะครับ เต็มที่ เอาเลย เชิญ เอาดิ นาคอสมานะ มีล้าง แทง สวยครับ ที่ผมล้างก็เพราะว่าผมจะได้แบบ ไม่โดน skill หนึ่งของโอเมนนะครับ เพราะว่า skill หนึ่งโอเมนมันสามารถขัด ulti เราได้นะครับ มันจะทำให้เราแบบเด้งเลือดไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าโดนขัดนะ ผมเลยแบบใช้ล้างไปก่อนนะครับ เผื่อเขาจะขัด ulti เรานะ เนี่ย เราจะได้แบบเด้งเลือดยื้อสู้ได้นะครับ ยื้อสู้ทันนะ เพราะว่าเรียวมะเนี่ยตอนใช้ ulti ดูดเลือดฮีโร่เนี่ยจะดูดเยอะกว่า creep นะครับ ถ้าใช้กับ creep น่าจะดูด 50% นะครับ โอเค เราตาย โอเคครับ มาต่อกันเลยนะครับทุกคน น่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวเราทำเว็บล่างไปนะครับ โคตรตึงอ่ะ มันหายนะมวย ยังไงมวย flicker แทง เฮ้ยโคตรตึงอ่ะ flicker แทง เอาเพื่อนล่วง ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ได้อยู่ เราก็ไม่ได้เสียหายมาก ตายไปแค่ตัวเดียวเอง แต่นะคิวเลนผม คิวเลนน่าจะไม่รอดนะครับ โดนผมนะ ไล่สุดเลยแล้วกัน ไปไหนจ๊ะ ตายคาบ้านไปดิ ก็น่าจะจบแล้วนะครับ เกมนี้ เพราะว่าเขาตายไป4ตัวแล้ว โอเค ตึงๆ ดันไปเลย 3 เลน เอาหน่อย โอเคครับ โอเค ตายหมดละ ตีบ้านเลย ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ MVP นะ เกมนี้ มา เกมนี้ก็ซูพีม 70 ดาวนะครับ ทุกคน โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกัน